ต่อมาชาวราศีกรกฎนะคะ ผลกระทบของดาวพระเสาร์ย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อราศีกรกฎ บอกเลยว่าราศีกรกฎดวงดีมากค่ะ ดาวเสาร์ย้ายรอบนี้ถือว่าเป็นผลดีในการปลดล็อกชีวิต ดาวเสาร์เดิมของชาวราศีกรกฎคือตำแหน่งปัตตนิ แปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองสิ่งของรอบตัวที่เป็นของเราที่ผ่านมา สอง ปีครึ่งดาวเสาร์เสริมดวงชะตาที่ทำให้ราศีกรกฎผ่านทุกข์ผ่านร้อนหลายเรื่องราว มีคนเจ็บป่วยในบ้านนะคะ มีความทุกข์ที่เล่าให้คนอื่นฟังไม่ได้ ความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ค่อยดีแต่หลังจากนี้ค่ะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมอยู่ยาวๆไปถึง สอง ปี ดาวเสาร์รอบนี้เรียกว่าเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี เสริมสิ่งดีๆรอบตัว คนรอบตัวของคุณนะคะ ทั้งคนที่รู้จักค่ะ จะเสริมการงานการเงินมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจู คุณได้รู้จักสิ่งใหม่ๆ ได้รู้จักลงทุนอะไรใหม่ๆ ได้เจอสิ่งใหม่ๆรอบตัวจะเจอคนดี มีคนมาคอยช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นรับคำทำนายดังๆ ถือว่าโดยรวมราศีกรกฎจะเข้าอยู่ในช่วงที่ดีมากๆของพระเสาร์ย้ายค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไหว้พระเสาร์เสริมดวงชีวิตขาขึ้นนะคะ ซึ่งชาวราศีกรกฎไหว้เองไปแล้ว หรือว่ายังไม่ได้ไหว้สามารถที่จะส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเข้าร่วมพิธี ซึ่งบ้านโครวยและพระอาจารย์จะทำพิธีไหว้ดาวพระเสาร์เสริมชีวิตขาขึ้น เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีดีอยู่แล้วดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เป็นการจุดเทียนหนุนดวงเสริมชะตาในรอบ สิบ ปีนะคะ ใครที่อยากส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเข้าร่วมพิธีทักแอดมินค่ะ อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดก็ทำได้ สาธุอย่าลืมแชร์ออกไปเป็นธรรมทานค่ะ